สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเทพก็มีชุดนะคะ มีชุด สวยๆมาให้ชมเนาะค่ะ แต่ว่ายังไม่สำเร็จดีเนาะ ก็จะหาตำแหน่งของ กระดุมแป๊กเนาะค่ะ กระดุมแป๊กจะติดตรงไหน อันนี้ก็ต้องรอให้ลูกค้ามาลองก่อนเนาะค่ะ ให้ลูกค้ามาลองแล้วก็ค่อยจุดตอนขึ้นตัวเนาะ เพราะว่าเขาจะเป็นไซส์พิเศษเนาะค่ะ เราไม่สามารถที่จะจุดตามปกติได้เนาะ ถ้าตามปกตินี่ก็คือเราวางตาม แนวของเขาเลยเนาะค่ะ ตามแบบแนวของเขาก็วางตามธรรมชาติเนาะค่ะ แล้วก็ อาจจะขึ้นหุ่น ขนาดขึ้นหุ่นก็ยังไม่ชัวร์นะคะ เพราะว่า ความชอบของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่ลูกค้าว่า บางคนชอบฟิต บางคนชอบหลวมนิดหน่อย บางคนชอบแบบ หลวมเยอะๆอะไรแบบนี้เนาะค่ะ มันก็เลยต้องแตกต่างกันไปนะคะ แต่ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษเนาะ เพราะว่าน้องเขา เป็น คนสวย เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องเป๊ะทุกอย่างเลยเนาะค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะจุดได้ตามอำเภอใจช่างได้เนาะค่ะ เราก็เลยต้อง ให้น้องเขามาลองก่อน แล้วค่อยหาตำแหน่งเนาะค่ะ เพราะขึ้นตัวกับขึ้นหุ่นจะไม่เหมือนกันนะคะ ความนุ่มความแข็งของหุ่นของ ตัวของคนเราเนาะค่ะ ก็จะแตกต่างกัน เพราะว่าเวลาเราขึ้นหุ่น หุ่นเขาจะมีความแข็ง เรา จุดเสร็จติดเสร็จบางทีบางครั้งพอเข้ามาใส่ ก็ไม่ลงตัวนะคะ พอเข้ามาใส่มันก็จะมีการ อาจจะเหลือหรืออาจจะปลิ้นอย่างเงี้ยก็แล้วแต่บุคคลเนาะค่ะ แล้วแต่บุคคล บางคนก็จะโอเคเลยก็มีเนาะ มันก็จะมีหลากหลายเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็แก้ ปัญหาหรือว่า ทำไปตามเหตุเนาะค่ะ ทำไปตามเหตุ บางคน ใส่หุ่นแล้วติดเสร็จแล้ว แต่พอมาขึ้นตัวแล้วไม่มีความสวยงามก็มีเนาะค่ะ ก็แล้วแต่เหตุอย่างที่ยายเทพบอกเนาะ อันนี้เราก็จะทำเป็นกระดุมเอาไว้ เกี่ยวเนาะค่ะ ซึ่งกระดุมเม็ดนี้จะไม่ได้โชว์เนาะ เราก็จะซ่อนไว้ลักษณะของงานก็จะ แตกต่างกันเนาะค่ะ เม็ดข้างบนจะเอาไว้ซ่อน เพราะว่าเขามีโบในตัวเนาะค่ะ มันเป็นเครื่องแบบของเขาเนาะค่ะ น้องเขาก็ตัดมาหลายชุดแล้ว เพราะว่า เป็นยูนิฟอร์มของที่ทำงานน้องเขาเนาะค่ะแต่ว่ายายเทพก็ไม่รู้ว่าเขาทำงานที่ไหน <laughs> ทีนี้พอมีลูกค้าคนหนึ่งมาก็บอกอุ๊ย ชุดของ สายการบินว่าซั่นว่ายายเทพก็อ้าวเหรอไม่เคยถามเขาก็เลยว่างี้เนาะค่ะ <laughs> ไม่เคยถามเขาว่าลูกค้าคนนี้เขา น้องเขาทำงานที่ไหน เขาก็ตัดด้วยหลายปีแล้วนะคะแล้วก็ได้เขามายังไงเนาะค่ะก็สืบเนื่องจากแม่เขาเป็นลูกค้าเรามาก่อนเนาะค่ะ แม่เขาก็จะ มาตัดกับเราประจำแล้วก็ พี่ป้าน้าอาเขาก็มาตัดกับเราประจำเสร็จแล้วทีนี้น้องเขาก็ มากับแม่เนาะตอนแรกอะ มากับแม่ก่อนก็เลยรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเห็นแม่ใส่เห็นน้าใส่ป้าใส่อะไรอย่างนี้เนาะค่ะ น้องเขาก็เลยตามมาแบบไม่ได้บอกแม่เนาะค่ะก็เลย ทีนี้ก็ สื่อสารกันเองเลยโดยที่ไม่ต้องไปให้แม่ เขาเรียกอะไรอะ มาปวดหัวด้วยอะไรแบบนี้เนาะค่ะเพราะว่าน้องเขาก็เนียบเนาะค่ะเนียบแม่ก็เนียบค่ะลูกน้องเขาก็เนียบเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าแม่เขาก็หุ่นสวยเนาะ ก็เลยต้อง ให้น้องเขามาลองก่อนแล้วค่อยจุดเนาะค่ะ ทีนี้คราวนี้ก็คือน้องเขาก็มาลองแล้วเนาะ ตอนที่ลองยายเทพอาจจะไม่ได้ถ่ายเนาะค่ะเพราะว่า มัวแต่เขาเรียกว่าอะไรง่วนอยู่กับการ หาจุดหาตำแหน่งเนาะค่ะที่ว่าจะเอาตรงไหนอะไรยังไงบางทีบางครั้งน้องเขามาแวะก็ชั่วโมงที่เร่งรีบเนาะค่ะช่วงนี้ฝนก็ตกด้วยเนาะ พอ ฟ้าสางอะไรเงี้ยน้องเขาก็มาเลยก็รีบไปทำงานกลัวจะสายอะไรแบบนี้เนาะค่ะก็จะลองแบบ ชั่วโมงเร่งรีบเนาะจะก็จะไม่ได้ถ่ายเนาะบางทีเราจะถ่ายเราก็เกรงใจลูกค้านี่แหละเรา ก็เลยไม่เป็นไรเนาะค่ะเอาไว้ที่สะดวกกันละกันเนาะพอเราได้ตำแหน่งแล้วนะคะเราก็จะจุด ด้วยดินสอดำลางๆเอาไว้นะคะเราก็หา มุม ติดกระดุมแปะเลยนะคะทีนี้กระดุมแปะเราก็จะเตรียมไว้แล้วเนาะ บางคนกระดุมแป๊กใช้ไซส์ไหนเนาะค่ะ แล้วแต่ว่าลูกค้าคนไหนชอบแบบว่า ยังไงประมาณว่าทำไมถึง แล้วแต่ลูกค้าเนาะบางคนอ่อนหวานก็จะ ใช้เม็ดเล็กก็ได้แต่บางคนชอบลุยๆชอบบูบูอย่างนี้เนาะค่ะก็จะกลัวไม่แข็งแรงเราก็จะใช้เม็ดใหญ่เนาะค่ะในการเลือกกระดุมที่จะใส่ให้ลูกค้าเนาะค่ะอย่างเช่นกระดุม บางคนชอบกระดุมพลาสติก บางคนชอบกระดุมปั๊ม ก็จะแตกต่างกันไปเนาะอันนี้เราก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาแบบไหนเนาะค่ะกระดุมพลาสติกก็ต้องมีเพชรด้วยนะบางคนเนาะค่ะเพชรระยิบระยับตรงกลางเม็ดเล็กๆอย่างนี้เนาะค่ะมันก็จะสร้างความ ดูให้ดูหรูขึ้นเนาะค่ะมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะช่างก็มีหน้าที่บริการก็จะ คอย ทำตามที่ลูกค้าต้องการเนาะค่ะ ค่ะเสร็จจากนี้เราก็สอยตามตำแหน่งนะคะเราจะต้องเอา จุดตรงกลางนะคะที่เป็นตุ่มๆเอาไว้แป๊กกับตัวคู่เขานะคะเราก็จะเอาไว้ตรงจุดกลางของ ที่เราติ๊กเอาไว้นะคะ ถ้าเราทำตามนี้แล้วลงตัวแน่นอนนะคะ ฟ้าก็ครึมๆมืดๆมาเนาะก็จะแสงก็อาจจะไม่สว่างดีเท่าที่ควรนะคะอ้าวไม่ได้ใช้แสงนีออนเหรอใช่ค่ะ แสงนีออนบางทีก็แล้วแต่บรรยากาศ เหมือนกันนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บรรยากาศก็ชุ่มชื้นนะคะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะลูกค้าก็อาจจะ มาได้ไม่สะดวกเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ทำเสร็จรอไว้เลยนะคะบางทีบางครั้ง เราตั้งหน้ารอคอยหรือนัดโทรนัดแล้วเขาบอกจะมา เราก็ต้องทำใจนะคะบางคนบอกว่านัดแล้วไม่มาเราก็จะบ่นนะคะแต่ว่ายายเทพเคยชินแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องเข้าใจเหตุและผลนะคะเพราะว่าบางทีบางครั้งเอารับปากไว้แล้วเขาก็ติดธุระด่วนของเขาเหมือนกันนะคะเราก็ต้อง ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรอะจริงจังมากนะคะเห็นมาก็คือมาสมัยก่อนตอนแรกๆที่รับงานเนาะบางทีเขาโทรมาบอก จะมากี่โมงกี่โมงเขาก็จะระบุเวลาเราก็เตรียมตัวรอเนาะค่ะแต่ว่าพอเรารอปุ๊บมันก็จะมีการคลาดเคลื่อนนะคะ อย่างเราก็เช่นกันบางทีเรากะ มีนัดกับใครเงี้ยตรงเวลาเป๊ะๆไหมบางทีก็ ตรงแต่บางครั้งอ้าวดันมีงานเขาจะไปงานขาวดำอย่างเงี้ยมานั่งรอเราก็ต้องเลทเวลาไปสักครึ่งชั่วโมงหรือขอผัดอะไรอย่างนี้เนาะค่ะมันก็มีเราก็เลยเข้าใจเหตุและผลของแต่ละคนเนาะค่ะ ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าบางทีบางครั้งเรารอแล้วเขาไม่มา <chuckles> เราก็ไม่สามารถจะไปทำอะไรได้ก็ต้องรอต่อไปนะคะเพราะว่าเขาสะดวกเมื่อไหร่เขาก็มาหาเราเอง ค่ะนี่แหละที่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ยายเทพบอกเสมอว่า แต่ก่อนเป็นคนใจร้อนนะคะเป็นคนไม่รู้จักรอคือคำไหนคำนั้นเราจะตรงเป้งเลยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่า มันก็จะได้นั่นแหละแต่มันได้เป็นบางอย่างเนาะค่ะบางอย่างเราก็หยวนเนาะค่ะมันก็ จริงจังเกินไปบางครั้งมัน ก็ไม่ไหวเนาะ ก็ต้อง แล้วแต่เหตุและผลของแต่ละคนเนาะค่ะ ก็มีลูกค้าโทรมาอย่างนี้บอกจะมาเดี๋ยวพี่จะเอาผ้าไปตัดชุดพี่มีผ้าอยู่หลายชิ้นเลยหลังสงกรานต์เจอกันอะไรแบบนี้เนาะค่ะ ก็มีแล้วก็ สักพักหนึ่งก็ โทรมาบอกว่าพี่มาไม่ได้แล้วน้องงานเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ทำใจยอมรับเนาะค่ะว่าเอาที่ลูกค้าสะดวกนะคะเราก็ไม่ว่ากันเนาะ ค่ะ ทีนี้พอเรามาทำงานลักษณะแบบนี้นะคะ มันต้อง อยู่กับงานเนาะค่ะ ไม่งั้นมันก็จะ ออกมาไม่สวยนะคะ จากเป็นคนใจร้อนเนาะค่ะ ก็กลายเป็นคนใจเย็น แล้วก็ ถ้าทำก็คือทำให้ดีทำให้เนียบ เราก็จะ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรเนาะ เราก็จะอยู่กับงาน ถ้างานไม่เสร็จเราก็ไปไหนไม่ได้เนาะค่ะ ไปได้แต่ก็แบบห่วงเนาะค่ะว่าลูกค้าจะมาหาเราไหมอะไรแบบนี้เนาะค่ะ นี่ <laughs> ก็จะมีบ่อยครั้งมากที่เวลาไปธุระหรือออกไปข้างนอกเนาะค่ะ ลูกค้าก็จะมาตามหลังเลยเนาะค่ะ ค่ะ บางทีบางครั้งเรานั่งรอหรือว่าเราก็ทำงานไปเรื่อยๆนี่แหละ ก็ไม่มาเนาะ บางทีบางครั้งก็มองแล้วคงไม่มีน่ามีใครมามั้งว่าซั่นว่าเนาะค่ะ พอเราเข้าห้องน้ำปุ๊บ อ้าว เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกว่าซั่นว่าลูกค้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ซะ บ่อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับเนาะ มีงานก็ดีกว่าไม่มีนะคะ พอเราเสร็จ2ตัวแล้วเราก็ติดลองดูค่ะ พอติดแล้วมันก็อาจจะมีกองมีอะไรที่มันไม่สวยนะคะ เพราะว่า ต้องรอให้น้องเขาใส่ขึ้นตัวก่อนถึงจะรู้ว่าสวยแค่ไหนเนาะค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ตำแหน่งที่น้องจะให้ทำก็คือจิกโบให้ติดกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่แล้วมันจะพะเวอะพะวาบอะไรแบบนี้เนาะค่ะ ก็จะจิกตาม ตอนที่น้องเขาลองแล้วก็จิก เขาเรียกอะไรนะ หมายเอาไว้นะคะ ก็ติ๊กเอาไว้นี่คือตอนที่น้องเขาลองยายเทพก็จะเอาเข็มหมุดกัดเอาไว้เนาะค่ะ ว่าน้องเขาต้องการตรงจุดไหนเนาะค่ะ ก็จะได้ตามตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการเนาะค่ะ เราก็ไม่ได้จิกเยอะเนาะค่ะ เราก็จิกนิดๆหน่อยๆสอยไปแค่พอให้เขาไม่คลาดเคลื่อนนะคะ ให้เขาอยู่ตัวกัน ค่ะ ก็จะเป็นงานที่ ถามว่าความละเอียดเยอะ ทำไม่ไหวหรอกเนาะค่ะ หลายคนอาจจะมองตรงนี้เนาะค่ะ แต่ว่า พอเราทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะภูมิใจเนาะค่ะว่า คนใส่เขาบอกว่ามันสวย มันถูกใจ มันนู่นนี่นั่น มันจะสร้างความภาคภูมิใจให้เราเองนะคะ ถ้าเรามองรวมๆแล้ว มันก็ดูเหมือนยุ่งยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ แต่เราก็ทำไปตามขั้นตอนของเขา ทุกอย่างก็ลงตัวนะคะ แล้วก็สำเร็จออกมามันก็จะ ได้รับ ความชื่นชมอย่างนี้นะคะ ลูกค้าใส่ถูกใจพอใจเราก็เป็นความสุขเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ติดเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงใต้โบนะคะ น้องเขาจะเนียบนะคะ เพราะว่าเขามีหน้าอกหน้าใจเนาะค่ะ <laughs> เขาก็จะดันเต็มที่นะคะ ทีนี้เราต้องใช้กระดุมแป๊กช่วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ต้อง เวลาเขาลองแล้วมันอ้าตรงไหน มันปิ้นตรงไหนอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ เพราะว่าน้องเขาใส่แบบฟิตนะคะ ใส่แบบฟิต ก็จะต้องติดตามจุดนั้นๆเนาะค่ะ เพราะว่า จะเป็นกรณีพิเศษเนาะค่ะ เพราะว่าถ้า เขาเรียกว่า อยากจะสวย ก็ต้องทนเอาเนาะค่ะ <laughs> อย่างเช่นน้าเขาก็คือ ตัดกระโปรงเอวจริง เอวจริงของเขาคือเอว30แต่เขาให้เราตัด28ก็คือเขาจะใส่สเตย์ใส่ อะไรช่วยเอานะคะถามว่าอึดอัดไหม เขาก็ตอบว่าอยากสวยก็ต้องทนเขาว่าแบบนี้เนาะค่ะก็เลย เขาก็ น่าจะเป็นกันแบบนี้ทุกคนเนาะค่ะแม่เขาน้าเขา <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะค่ะเป๊ะไว้ก่อนเนาะค่ะก็จะค่อนข้างเนียบเนาะ ก็จัดตามเลยนะคะจัดตามใจเลยเนาะเขาใส่แล้วสวยเราก็เห็นแล้วก็งามตามากเลยนะคะ เรา สอยไปทุกช่องทุกรูแล้วเราก็เอามาผูกปมด้านล่างเนาะค่ะแล้วก็สอดปมให้เรียบร้อยเนาะ ค่ะ น้องเขาก็น่ารักค่ะทำแต่ก่อนจะเป็นสีกรมนะคะเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะปีที่ผ่านมาก็สีนี้เนาะค่ะน้องเขาเอามาเป็นตัวอย่าง เวลาตัดจะต้องเอาตัวอย่างมาด้วยนะคะเพราะว่ารายละเอียดน้องเขาเยอะนะคะเดี๋ยวจะผิดแบบนะคะเพราะว่า ต้องออกมาแล้วเป๊ะแล้วก็ผ่านเลยนะคะไม่ต้องมีการแก้ไขอะไร ค่ะ ก็สอยให้ครบทุกตัวนะคะเขาจะมีคู่กันเนาะเรา จะมีตัวล่างตัวบนเนาะค่ะเราสอยตัวล่างก่อนหรือตัวบนก่อนก็ได้ ตรงกลางของแป๊กเนาะค่ะก็จะต้องอยู่ตรงจุดที่เรา ติ๊กเอาไว้นะคะที่เราหมายเอาไว้แล้ว เพราะว่ามันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะคะแต่ถ้าเราติดเยื้องติดอะไรไปเยื้องนิดเยื้องหน่อยสองตัวต่างคนต่างเยื้องบางทีเฉไปเลยนะคะเราต้องพยายามระวังเนาะค่ะระวังตรงจุดนี้ ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาติด กันเลยนะคะถ้าไม่ใส่ฟิตมันก็จะไม่มีปัญหาเนาะค่ะ แต่ถ้าใส่ฟิตปุ๊บหรือใส่พอดีตัวนะคะปัญหาก็จะคือก็จะมีความอ้ามีความปลิ้นนะคะเราก็ต้องเก็บตาม จุดนั้นๆเนาะค่ะ พอดีน้องเขาหุ่น slender หน่อยเนาะค่ะก็จะเอาเป๊ะๆก็เลยต้องเก็บรายละเอียดเยอะนิดนึงนะจ๊ะ ยายเทพก็เอามาเล่าให้ฟังเนาะตำแหน่งของการหา ตำแหน่งกระดุมแป๊กเนาะค่ะก็จะ ในกรณีของน้องคนนี้ก็คือต้องขึ้นตัว น้องก่อนให้น้องมาลองก่อนเราถึงจะทำต่อได้นะคะ ทำเสร็จแล้วแต่ก็ ถ้าหากน้องเขายังไม่มาลองเราก็ต่อไปไม่ได้นะคะก็ต้องรอให้น้องเขามาลองก่อน ค่ะน้องเขาก็รู้ว่าน้องเขาละเอียดเยอะนะคะเขาก็จะให้หนูลองก่อนนะคะนะว่าสันเดี๋ยวค่อยติดกับว่าเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะชุดนี้ก็เป็นอันว่าสำเร็จแล้วนะคะทุกคน แขนก็จะทรงสูทนะคะกระดุม4เม็ดนี่ค่ะสวยไหมคะ <laughs> น้องเขาก็น่ารักนะคะ มีมารยาทน่ารักมากเลยค่ะ เป๊ะทุกส่วนนะคะก็จะประมาณนี้อันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะก็พอดีน้องเขาชั่วโมงเร่งรีบนะคะเสร็จเป็นตัวขอให้ได้ลองก่อนเนาะค่ะก็คือสไตล์ของงานร้านยายเทพนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ